เริ่มแล้วนะคะ ตำบักหุ่ง ตำบักแตง เออ โอ๊ย ตำบักแตง
ตำบักทั่วคือกันบ่
ฮะ
ตำแตงตำแตง
ตำบักแตง
ทางนี้ตำบักทั่ว ทางนี้ตำบักทั่ว
ตั้งในตำ
ทอดไก่ออมบักหอยแกงหน่อไม้
ผักแก้ม ผักขา
กินแกงหน่อไม้ยังได้ก็เจ็บท้องยามน่ะ
กินดูอะไรมันก็เจ็บท้องตัวก็จะกินดูเลยสิ
ไก่
แซ่บหลายนี่ล่ะ
ข้าวคั่ว
ฝนตกเช้าบางค่ำจ้า
แข่งคนก็ไปหาไปจอยมัน
ตกแม่มดีค่ะสมภาวะพายุ
หน้าฝน มันเข้าหน้าฝนแล้ว
แม่น ไม่มันว่าโตเคียงกันไปเอาทีเลยได้อ้วนมันว่า
บัก อันนี้ก็ตกเบิด
ค่อยๆแห้งๆค่อยๆแห้งอยู่นี่ล่ะ
ครึมๆเบิดมื้อ
อันว่าใจคือจะย่อยก็ย่อยแท้มากข้าวไป
เออ
นี่มันจากมาก
อืม
โอ้ว่ะ แต่ว่ามันสิอันมันจากมาอยู่แล้วเดี๋ยวนี้แต่ว่ามันทิ้งส่วนที่ว่าย่ำได้มันตกอู้
ให้กำลังใจ ให้กำลังใจเขาตำบักแตง ขายผัวกินแล้วซุมื้อนี้
อันนั้นถ้าเห็นคลิปขายผัวกินอยู่
<laughs> ขายผัวกินแล้วซุมื้อนี้
เห็นอยู่
ลงคลิปเจ้าของบ่มีคนเบิ่งขายแต่ผัวนี่ล่ะกิน
เออ เออแต่ละอันว่าโลกคลิปอันนี้ก็ได้
เป็นพันเนาะ
หลายร้อยคนนึงติ
เออ ภาษาอันกินนั่งเมาเมานั่งกินน้ำซื่อๆคนเบิ่งเป็นพันเอา บ่ทันได้ข้ามคืนซ้ำนะเงือดหลาย เงือดอีหลี ซุมื้อนี้บ่เฮ็ดหยังขายผัวกินอย่างเดียว
หัวกับมันขายได้เงินกันอีหล่ะ
<laughs> มันก็ยอดวิวหลายๆก็สิได้นำเขาอยู่ดอก
บ่อันก็สิว่าสั่นก็ล่ากินน้ำซ้ำนั่นว่า
อืม ลากินน้ำซื่อๆอืม
แต่เฮ็ดกวนอันยังบ่ได้อยู่
เขาเบิ่งหน้าตานำคือกัน
<laughs> ว่าซั่นเอาเบิ่งหน้าตาเอา
เออกันเขาเบิ่งหน้าตาก็ขายไปอ้วนบ่ขายก็ขายไป
เออ <coughs> โอ้ย
โอ้ ก็สิว่าสั่นก็บ่ได้ลงหลวงหลายอีหยังเนาะ
แม่น กินน้ำซื่อๆเอาเมานั่งกินน้ำหันกิน
นี่ กัน
อิหยัง แซ่บ
อันนี้จะไปสวนเลยจ้ะ ยังก็มาอยู่สวน
ตำบักแตงมึงเมนูตำบักแตงนะจ๊ะ
ยามแล้วก็จะไปกินตัวอยู่นำกัน อ๋อปัญญามันกินมันยังกินของมันอยู่
กินไก่ถ่า
โอ้ยจะได้จังหอด
เบิดน่องนึง
บ่แม่นหนาวเด้ออ้วนฝนตกหนาวบ่คือหนาวบ่คือแต่กี้เด้ออ้วนฝนตกร้อนอ้าว
บ่
แต่กี้ฝนตกหนาวเพิ่นว่า
อันนี้เย็นอยู่ เพราะว่ามันตกว่าลิ้น
เย็นเย็นใจ
อันนี้ก็ลิ้นอยู่
เย็นใจค่ะฝนตกแห้งอ้าว
ตัวลงไป ลงไปบ่าย 3คนมันลิ้นบ่ อันมันลิ้นแบบ ลิ้นย่อยๆคือจังบ้านเฮาอั่นแต่กี้นะลิ้นเบิดมื้อเบิดคืนนะเย็นอยู่
อันยอดรีบเบิดมือเบิดคือแต่กี้หนาวเด้ออ้วนเดี๋ยวนี้มีจังได๋ก็บ่หนาวแห้งแต่อ้าว
บ่
แห้งแต่เหนียว ขนาดน้ำง่ายบ่จ๊ะ
พรุ่งนี้ไปโรงเรียนหรือเปล่า
ไปสิคะฉันจะไปประชุมผู้ปกครองอยู่โรงเรียน
เปิดเอา อันนั้นมาแน่
ฉันจะไปประชุมผู้ปกครองอยู่มื้ออื่นนี่
บ่
สองคน
โรงเรียนโคกบ่
โรงเรียนโคกแล้วมื้ออื่นนี่
อืม เปิดไปเรียน
นางสมปองอันนางสมปองที่ไปโรงเรียนโคกพร้อมเนี่ย
อืม
แซ่บฮอดผีหลอก
แซ่บฮอดพี่เหรอ ภาษาแซ่บฮะ
เดี๋ยวมาพี่หลอก
อืม
เดี๋ยวมาพี่หลอก หอยตำบักแตงกับตำพูดละโคกแล้วมันเปลี่ยนแล้วก็ตำกินผู้เดียวเฮาแล้วเนาะ
อันนี้ก็กำลังอัด
ตำตัวเอากินตำเดียว
อันก็อัดวิดีโอลงเหมือนกัน เอาไปถ้าเอาไปโพสต์ขาย
บ่แซ่บไปหาหมอโลด
อืม
พวกแพทย์ด่วนบ่
พบแปด
พวกแพทย์ด่วนบ่ ไม่มีแต่ขี้ดีที่นอนจะมันก็นอนจังไดวะ
ไปนั่งเบียดอัน นั่งเบียดอันนี้ข้างใน
โอ้ย อาบแล้วก็หอดใจค่ะมันคือเก่าอ่ะล่ะเก่า
ฟังแต่เสียงโขดโขดโคกโลด
เนี่ยมันอาบไปถึงพ่ออาบ
<laughs> ขูดข้าวขูดแน่ <laughs> เสียงขูดกูกับอัดอันนี้ล่ะ
ทีหลังต้องเล่าใจ
อืม มาสิซิม
อันเสียงโขกโขกกระเสียแล้วบ่
แต่เสียงขูดโคกกระแสบแล้ว
กินขาดแล้วแม่นบ่
อืม
บ่โรยกินกะทิ
อืม แซ่บ แซ่บไผแซ่บมันเด้อ กล่องสั่น แล้วก็โรยกระถินฉ่ำๆเม็ดกระถิน
<laughs> เบิ่งแต่หน้าตาผู้ตามก็ไปเนาะ
หน้าตาเขาดีเนาะขายได้เนาะ
อ้วนน้ำบ่ท่วมไม่ใช่หน่อยบ่อ้วนคือว่าน้ำท่วมระยอง
บ่ท่วมโทรไปมื้อนี้บ่ท่วม
บ่ จักละว่าเขาว่าน้ำท่วมระยองว่า
เดี๋ยวเลยตำบักแตง
จักแถวไหนได้ล่ะบ่ ถูกแต่ว่าระยอง
บ่รู้กัน
เออแค่นี้ก็ตำ
เดี๋ยว